หจกศรีนิตย์สุรินทร์สวัสดีค่ะ พบกับลติอีกแล้วนะคะ พบกับลติแบบนี้แปลว่าลติมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้นะคะลติมีโปรโมชั่นของตู้ล็อกเกอร์นะคะสี่ประตูเนาะจะเป็นสามตัวนี้เลย ราคาจาก สองพันสองร้อย บาทนะคะ ตอนนี้ลติจัดโปรมีสองรุ่นนี้นะคะ เหลือเพียงราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนความสูงของสินค้านะคะ ทุกตัวเลยนะคะจะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ส่วนความกว้างจะอยู่ที่ หกสิบ นะคะ ความลึกจะอยู่ที่ สามสิบแปด นะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าเนาะมาดูสินค้าแต่ละตัวเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง สีสวยมากเลยค่ะ เอานะ สีสวยจริงใจนะนี่ มีสี่ประตูด้วยกันเลย สี่ช่องใหญ่ๆ กว้าง นี่นะคะ มาดูตัวสุดท้ายกัน โอเค จะมีสองรุ่นนี้นะคะที่ลติจัดโปรโมชั่นให้เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทถ้วนเท่านั้นค่ะ ส่วนงาน Orange นะคะจะอยู่ที่ราคาเท่าเดิมเลยคือ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ถ้าหากคุณลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถแวะเข้ามาซื้อได้ที่หจกศรีนิตย์สุรินทร์นะคะสำหรับวันนี้ลติไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ